ยาวไปเลยนะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีบทความเรื่อง music therapy มาฝากครับ ดนตรีเป็นสื่อกลางกระตุ้นความรู้สึกระหว่างจิตวิญญาณและชีวิต หากดนตรีมีอิทธิพลต่อชีวิตและจิตใจ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่นอกจากเราจะร้องจะฟังเพลงหรือเล่นดนตรีเพื่อผ่อนคลาย ดนตรียังมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ ช่วยในการบำบัดจิตใจ ในทางการแพทย์แล้วการริเริ่มใช้ดนตรีหรือเพลงเพื่อบำบัดให้ได้ประโยชน์ทางการแพทย์ เริ่มต้นราวช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา การศึกษาในปัจจุบันมุ่งเน้นไปที่การใช้ดนตรีบำบัด เพื่อกระตุ้นพัฒนาการในวัยเด็ก และการใช้ดนตรีบำบัดเพื่อรักษาการบำบัด อาการผู้ป่วยสูงวัย ผู้ป่วยทางจิต และผู้ป่วยออทิสติก เรียกได้ว่าการรักษาทางการแพทย์จึงไม่ได้อยู่ แค่เพียงการใช้ยาหรือสารเคมีเข้าสู่ร่างกายต่อไป คลื่นเสียงหรือเสียงเพลงที่เป็นสื่อกลางในการนำเสนอ การบอกเล่าเรื่องราวสามารถปรับเปลี่ยนอารมณ์ผู้ฟังให้คล้อยตาม หรือส่งผลต่อร่างกายของผู้ฟังได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ศาสตร์ของดนตรีบำบัด ดนตรีบำบัดคือการใช้ดนตรีในการรักษา จากหลักฐานของการวิจัยที่เคยทำมาก่อนเพื่อบรรลุเป้าหมายบางอย่าง โดยดนตรีสามารถทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพภายนอกที่สามารถจับต้องได้ นอกเหนือจากความสุนทรีหรืออารมณ์ที่วัดได้ยาก อย่างเช่น การเปลี่ยนไปของอัตราการเต้นของหัวใจ การหายใจ ความดัน คลื่นสมอง การตอบสนองของม่านตา ความหดตึงเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ หรือแม้แต่ระบบไหลเวียนโลหิต การใช้ดนตรีมารักษาการเจ็บป่วย เริ่มมานานตั้งแต่ยุคกรีก ซึ่งเชื่อว่าอพอลโลเทพแห่งดนตรีสามารถช่วยรักษาความเจ็บป่วย ขับไล่ผีร้ายได้โดยใช้เสียงเพลง ฮอร์โมนความสุข การเล่นดนตรีนอกจากเป็นการฝึกฝนพัฒนาการหลายอย่างของผู้เล่นแล้ว ผู้เล่นยังฟังเสียงเพลงซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตนเองด้วย สารโดพามีนถูกหลั่งออกมาในขณะที่เล่นและฟังเพลง สารนี้ถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฮอร์โมนความสุข ปล่อยออกมาจากเนื้อเยื่อประสาทและต่อมหมวกไตเป็นส่วนใหญ่ ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่ม แรงดันโลหิตเพิ่ม รู้สึกตื่นตัวกระฉับกระเฉง มีสมาธิมากขึ้น และยังตื่นรู้ต่อสิ่งที่มากระตุ้นระบบประสาทสัมผัสด้านต่างๆด้วย ยิ่งมีการหลั่งสารนี้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความพึงพอใจหรือมีความสุขมากขึ้น แปลได้ง่ายๆว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวไหน ถ้ามาถูกจริตของคุณ ไม่ว่าจะเล่นหรือฟังคุณก็จะมีความสุข อิทธิพลของเสียงเพลง ในอดีตมีหลายเหตุการณ์ที่มีการใช้เสียงเพลงเพื่อปลอบขวัญและให้กำลังใจ เช่น เมื่อปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสามสิบสอง กำแพงเมืองเบอร์ลินล่มสลาย ผู้นำทางการเมืองพากันร้องเพลงชาติอย่างกล้าหาญ นักค้นคว้าชาวแลนคอสจากมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์กล่าวเสริมว่า การมีเพลงเปรียบเสมือนมีสนามที่เล่นในจิตใต้สำนึก เพราะหัวใจของดนตรีนั้นให้อิสระในการไปตีความ ทำให้เกิดการ สร้างสรรค์ในความนึกคิด และฝึกด้านจินตนาการ นั่นคือเรื่องจำเป็นที่ขาดไม่ได้ในการพัฒนาสมอง ดนตรีถือได้ว่าเป็นอีกภาษาหนึ่งที่ใช้ในการสื่อสาร แสดงความรู้สึกจากผู้ให้ถึงผู้รับ สามารถสร้างอารมณ์ความรู้สึกในด้านบวก ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียด และยังมีประโยชน์อีกมากมายเหมาะสม กันในแต่ละวัยขึ้นอยู่กับการนำไปใช้นั่นเอง